ก็ค่อยๆวิ่ง
พี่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 เจพี่นิวรับหน่อยลูก
ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน อ่ะอ่ะหลานมาหลาน
อ่าโอเค
ทำไมมีลูกอมด้วยอ่ะ
ลุกขึ้นอ่ะหลานขึ้นมาครับ
มีคุณยายให้มาระหว่างตอนเดินมา
เอิบ เอิบ
อ่า
ใคร ใครให้ลูกอมหนูมา
คุณคุณยายให้มา
คุณยายให้เหรอครับ แล้วเมื่อกี้หนูหนูน้อยใจอะไรที่หนูไม่มีป้ายหนูพูดคุณยายสิ
ก็เบบีมีคนเดียวนี่นา
โอ้ยเบบีมีป้ายไฟแล้วเขาเขามีป้ายแล้วโพก็ซามบอกว่า
ใช่ มีคนเดียวนี่นา
ทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณยาย
ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไร
เดี๋ยวพ่อซื้อเดี๋ยวป๊าป๊าซื้อบิลบอร์ดให้เลย
มาแล้ว
แต่รอก่อนตอนนี้เก็บเงินอยู่
แต่น่ารักมากๆเนาะโฟกัสกับเบบีนะคะเอาจริง
ข้างในเป็นอะไรอ่ะ
ข้างในเป็นอะไรลูกข้าง
ลูกอมเหรอ
โอม
ออม
กินไหม
พ่อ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 อ้วนแล้วลูกเอ้ย
เออให้พ่อไดเอทนะ รักพ่อให้ถูกทางนะมาอ่ะ แล้วให้เรา
เขาชอบของหวานเหมือนนิวเลยปะ
อ่าใช่ใช่
นิวเลยเหรอ
ใช่ไหม
อ๋อเห
ใช่
อ่า
รอ
แล้วเดี๋ยวเราจะให้เบบีกับโพกซังแข่งกันไหมเนี่ยแบบเกมเมื่อกี้
เขามาสายนี้แต่เขา ตอนแบบที่เดินมาระหว่างที่เดินมาใช่ปะเขาบอกพี่มินว่าอะไรปะหนูจะไปดูหนังจากกินป๊อปคอร์นกินรสชีส
หนูชอบกินรสชีสเหรอลูก
ไม่ไม่ตังบอกว่าตังเอารสชีก็ได้ แต่ก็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 เปลี่ยนเอาเป็นรสหวาน
อ่า
ชีสอ่ะซังคือชีสกับหวานแล้วเบบีหนูกินรสอะไรครับ
เบบีจะกินป๊อปคอร์นรสอะไรคะ
แต่น้ำไม่ให้กินหวาน
ป๊าป๊าไม่ให้กินหวาน
ใครเอาลูกอมให้ลูกผมผมตี
ไม่
เขาไม่กินหวาน
นะครับ
ใช่ นี่ถือว่ามีลูกเมื่อพร้อมจริงๆเพราะแต่ก่อนเนี่ยป่าปีก็ชอบกินหวานมาก ช่วงนี้เขาออกกำลังกายหนักเขาก็เลยตัดหวาน
ใช่
ไม่ใช่ตัดตัวเองตัดลูก
ไม่ใช่ตัดลูก แต่ว่าอย่าอย่าเอาลูกอมให้เด็กไง
อ่า
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องฟันเดี๋ยวยายฟันผุ
ใช่เดี๋ยวน้องเขาฟันหรอ
แต่ว่าออฟกันเตนิวคะไหนไหนโพกัสซังกับเบบีก็มาแล้วอะ
อืม
ครับ
เราก็มี challenge ให้โพกัสซังกับเบบีด้ว
เอาเลย
ย
โอเคโอเค
เอาเลย
แล้วก็
เอาเลย
อย่าให้เสียชื่อป๊าป๊านะลูก
เป็นคนเปิด เป็นคนเปิด challenge ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวขออุปกรณ์ก่อนนะคะ ซึ่ง
ตังต้องทำอะไรเหรอ
ออฟกันเตนิวจะมีส่วนร่วมด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักแต่ว่าจับเวลาเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะมีฐานครับให้